สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้ก็จะเป็น วิดีโอตัวอย่าง วิธีการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวกันนะครับก่อนอื่นก็เข้าสู่ระบบ แล้วก็มากรอก เข้าสู่ระบบครับรหัสผ่านก็พิมพ์เข้าไปครับ0นี่ครับ ก็เสร็จแล้วก็เราก็เข้ามาที่นี่ครับตั้งค่าครับ setting ตั้งค่า ก็แก้ไขข้อมูลครับนี่ครับเราก็มาตรงนี้ แก้ไขข้อมูลคลิกเข้าไป อันแรกครับเลขที่หนังสือสุทธิ มีตรงนี้ก็กรอกไปนะครับ สมณศักดิ์เราเป็นสมณศักดิ์อะไรก็กรอกไปครับถ้าเป็นลูกวัดก็พระครับเจ้าวาดก็พระอธิการ เนี่ยครับประมาณนี้พระมหาพระฐานานุกรมนี่ครับก็เลือกเอาครับ ก็ส่วนชื่อก็ชื่ออะไรก็ใส่ไปครับ ฉายาถูกครับนามสกุลนี่ครับ ส่วนเกิดวันที่เท่าไหร่เราก็ใส่ไปครับอันนี้ก็อาจารย์เกิดวันที่15เดือนพฤศจิกาพ.ศ. 2พ.ศ. 2505นะครับ อายุตอนนี้ก็55พรรษา14อีเมลไม่มีขีดไปครับ เบอร์โทรศัพท์08นี่ครับ Facebook ไม่ให้ครับขีดไปวิทยาฐานะเอก ปริญญาธรรมไม่มีครับ ทางโลกปบสนะครับ สาขาอะไรจากวิทยาลัยอันนี้ต้องแนบไฟล์ไปนะครับปริญญาโทมีไหมมีไหม โรงเรียนที่สอนโรงเรียนคลองเกษมครับเลขที่อะไร อันนี้ต้องไปเอาข้อมูลมาก่อนนะครับแล้วเราก็กรอกหมู่ที่เท่าไหร่ถนน จังหวัดชัยนาทอำเภอหันคาครับ อันนี้ ตำบลสามงามท่าโบสถ์รหัสไปรษณีย์1713 ระดับประถมศึกษา ชื่อผู้บริหารสถานศึกษาครับ นี้ก็ไปชื่อผอ.แล้วครับ เบอร์โทรศัพท์ผอ.ครับ ชื่อครูพี่เลี้ยงชื่ออะไรครับ ก็เสร็จแล้วเราก็ดูครับว่าเราจะ ต้องตรงไหนอีกไหมอะไร มีข้อมูล ตรงไหนที่เราจะต้องกรอกก็ดูไปครับ เสร็จแล้วสมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ครับ บันทึกแก้ไข เป็นไงครับ เรียบร้อยแล้วครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาดูกันครับ สมณศักดิ์ สมมุติว่าเสร็จหมดแล้วเนาะ สมณศักดิ์พระอธิการชื่ออย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ อีเมลไม่มีเอกเงี้ยครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ตรงไหนที่เรามีข้อมูลเราก็กรอกไปครับ เสร็จแล้วครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ